สวัสดีสบายดี
เนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
ปลาหมึกปลาหมึก
มื้อนี้มีหยังพี่น้องคือเก่า ปลาหมึกพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้ออินปันสุริยะเนี่ย ช่องน้อยๆหลังน้อยๆเนี่ยเนาะ ผักกับผักหอมป้อมหอมเปรย์เนาะ ปลาหมึกหยวกนึ่งได้พี่น้องนึ่ง นึ่งเอากันแล้วหั่น ข้าวแลงเอาไข่ทอด
ไข่
น้ำจิ้ม นี่อบไก่ มามากินข้าวนำกัน กินข้าวปลาหมึกมื้อนี้
จังหน่อยเขาฉีดหัว จังหน่อยมาเหยียบบ้านก็บ่ได้จังหน่อย
แซ่บบ่ อืมแซ่บ
ไปชิมดูแจ่ว
มาเด้อมาเด้อกินนำกันพ่อแม่พี่น้อง อืม ปลาหมึกเป็นโตเลย ซื้อมาแล้วก็มานึ่งเนาะ นี่ อืม ตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
แสบน้ำรักบ่ หาของเขา